อานุภาพของบทสวดมนต์เทวดาลงมาสาธุการแทบทุกชั้นฟ้า ชีวิตใครตกต่ำเสริมแรงเทวดาประจำตัว หลวงปู่ชอบยังขนลุกทั้งตัว เมื่อเจออานุภาพของบทสวดมนต์นี้ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ นอกจากจะทำทานแล้ว ก็ยังมีศีลให้รักษา มีการภาวนาตั้งสติให้เป็นสมาธิ หรือการสวดมนต์เพื่อยึดจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน บทสวดในศาสนาพุทธ หยิบยกตัดทอนมาจากพระไตรปิฎกในท่อนต่างๆ ที่มีเนื้อหาเพื่อรำลึกให้เรารู้จักธรรมและอานุภาพของธรรมะข้อนั้นๆ บทสวดมนต์กับธรรมะบทแรกในพระพุทธศาสนาที่เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆคือบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเอง บทนี้เป็นพระธรรมบทแรกที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าณป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั่นเอง โดยเฉพาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่าน ได้เล่าถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์ไว้ วันนี้ เราจะยกตัวอย่าง พระเดชพระคุณท่าน หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ได้เล่าเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระให้พระเณรฟังว่า การสวดมนต์ไหว้พระนั้น ถึงแม้ว่าเราจะออกเสียงหรือไม่ออกเสียงก็ตาม พวกเทพเจ้าเหล่าเทวดาเขามีหูทิพตาทิพย์ เขาจะได้ยินเสียงที่เราสวดมนต์ไหว้พระด้วยพระสูตรต่างๆ เมื่อเขาได้ยินเขาก็จะเกิดความปิติยินดีในการสวดมนต์ไหว้พระกับเรา เขาก็จะพากันร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วย ถ้าจิตเราสงบลงไปบ้างเล็กน้อยก็จะได้ยินเสียงที่เขามาอนุโมทนากับเรา เสียงที่เขาเปล่งสาธุการนั้นมันดังปานฟ้าสิถล่มทลายลงมาทับถมดิน หลวงปู่ได้เล่าเรื่องที่ท่านเที่ยววิเวกในเมืองพม่ามีดังนี้ ในครั้งหนึ่ง เราพักจำพรรษาที่บ้านยางแดงประเทศพม่า วัดที่เราอยู่นั้นมันมีศาลาอยู่เพียงหลังเดียว และศาลานี้ก็มีเสาอยู่ตรงกลางต้นเดียว เราให้เขากั้นห้องเป็นสองห้อง ห้องหนึ่งเราเอาไว้พัก อีกห้องหนึ่งเราก็เอาไว้นอน ตรงกลางศาลาจะมีแท่นพระพุทธรูป มีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง สูงประมาณศอกหนึ่ง พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากไม้สัก ในแต่ละวันเราก็อาศัยสวดมนต์ไหว้พระอยู่หน้าพระประธานองค์นี้แหละ คืนนั้น เรากำลังไหว้พระสวดมนต์อยู่ดีๆ พอสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถึงท่อนที่ว่า จาตุมมหาราชิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานังสัทธังสุตวา ช่วงท่อนที่กำลังไล่ชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆอยู่นั้น ปรากฏมีเสียงดังสะท้านไปทั่ว เป็นเสียงที่ดังกระหึ่มลงมาจากท้องฟ้า เสียงดังกระหึ่มนั้นทำให้ศาลาที่เรานั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่นั้น เกิดการสั่นไหวไปมา เสียงศาลามันลั่นเอียดอาดเอียดอาด โยกไหวไปมาเหมือนกับแผ่นดินไหว เราก็เลยหยุดสวดมนต์เอาไว้ก่อน มานั่งฟังเสียงดูว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ เรามานั่งรำลึกในใจเราว่า โฮโฮ เกิดอิหยังขึ้นหนอที่นี่ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวป่านนี้ มันสิเฮ็ดให้ศาลามันพังลงมาซะบ่นอ เราจึงดับไฟเทียนที่หน้าพระประธาน นั่งฟังเสียงดังกระหึ่มนี้อย่างเดียว พอเรามานั่งฟังเสียงดังๆนั้นมันก็เงียบหายไป บ่มีอีหยังอีก เมื่อเสียงดังนั้นหายไปแล้ว หลวงปู่ท่านก็สวดมนต์ต่ออีก ท่านเล่าว่า เราก็เลยสวดมนต์ต่อ พอสวดถึงท่อนไล่ชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆนั้น เสียงดังกระหึ่มมันก็กลับมาอีกรอบ เราบ่นออกเสียงว่า ห้วย มันเป็นเอียงอีกน้อบาดนี้ พอว่าจังสั้นละขนคิงขนหัวก็พากันลุกยาบยาบ หรือขนตามตัวตามแขนตามขา เอามือลูบไว้กะบอยู่ ห้วยห้วย อีหยังกันน้อบาดนี้ แผ่นดินมันไหวบ่น้อ เรานั่งฟังเสียงนั้นอยู่อีกนานพอสมควร เสียงนั้นจึงเงียบลงไป เราก็เลยสวดมนต์ต่อไปจนจบครบสูตร ระหว่างที่สวดนั้น ก็ไม่ปรากฏมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอีก สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับเข้าไปในห้องที่พัก เพื่อที่จะนั่งภาวนาต่อ ตอนที่มานั่งภาวนานี้แหละ ถึงได้รู้มาว่าเสียงที่มันดังกระหึ่มปานฟ้าจะถล่มลงมาทับดินนั้น มันคือเสียงอนุโมทนาสาธุการของเทพเจ้าเหล่าเทวดา พวกเขาได้ยินเสียงเราสวดมนต์ไหว้พระ พอพวกเขาได้ยินแล้ว ก็เกิดความปิติยินดีขึ้นมา จึงพากันเปล่งเสียงอนุโมทนาสาธุการกัน เสียงอนุโมทนาของพวกเทพเจ้าเหล่าเทวดา มีอานุภาพมาก จนทำให้แผ่นดินเฉพาะตรงที่เราอยู่นั้น เกิดการสั่นไหวขึ้นมาชั่วขณะ เทวดาเขามาแสดงปาฏิหาริย์ให้เรารับรู้ นี่คือประสบการณ์ทางธรรม ที่อาจจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่นี่ก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นกับใครมาก่อน ซึ่งสำหรับคนที่ติดตามศึกษาธรรมะ จะรู้ดีถึงอานุภาพของบทสวดนี้ รู้ขนาดนี้แล้ว เย็นนี้ก็ลองเปิดหนังสือธรรมะ แล้วสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรกันดู ถึงจะยาวหน่อย แต่ชีวิตใครกำลังเจอปัญหา รับรองดีขึ้นแน่นอน สำหรับใครที่อยากจะฟังเสียงบทสวดไปพร้อมกัน บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ แอดมินได้ปักลิงก์ไว้ที่ในช่องคอมเมนต์ กดเข้าไปฟัง กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน